สวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะพี่น้องมึงดูสามก่อนนี่งามงามมุมนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยผักกูดแต่มันงามคักปีนี่ เอา มาลุยเก็บกันเลยพี่น้องแต่มันงามคักมื้อนี่ มื้อนี้ยายพรเข้าป่าเก็บผักกูดพี่น้อง ยายพรจะเอาไปฝากหมู่ทั้งอินสปุกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อันไปฝากหมู่คนไทยบ้านเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ยายพรสิไปทำธุระพี่น้อง ก็เลยสิเก็บผักกูดไปฝากเพิ่นนำ ก็สิเอาส้มผักเสียนไปฝากเพิ่นนำพี่น้อง <laughs> ได้ผักกูดส้มผักเสียนกับลูกชิ้น ไปฝากหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ปาดมุมนี้ก็งาม พี่น้องเก็บมุมนี้ซะก่อน เบิ่งแหน่ ปาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามคักงามแน่ ลูกชิ้นยายพรก็เฮ็ดเองพี่น้องส้มผักเสียนก็คั้นเอง ผักกูดก็เก็บเองพุ่นเด้พี่น้อง แต่มันดูคักยายพรพี่น้องเอ้ย ปาด มางามคักแท้ผักกูดมื้อนี้แหม แฮงเก็บแฮงงามไปหน้าพี่น้องเอ้ยผักกูดยายพร ก็งามคักงามแน่ พุ่นน่ะ ปาด ได้ฮ้องคำว่าปาดคำเดียวเลย พุ่นน่ะพี่น้อง ไปเบิ่งสามสี่ก่อนนี่นำกัน โพดพ่ออลังการ โอ้ยเบิ่งกำลังงามๆพี่น้องก่อนี่กำลังสวดจูมบุ่ม <laughs> เอาไว้ซะก่อน เก็บสามก่อนี่ก็ลวกอิ่มผลตัวพี่น้องงามคักบ่เบิ่งแหน่ ป๊าดสะอ่อนความงาม เบิ่ง อัน งามคักงามแน่ความงามเพิ่นนะพี่น้องมึงดู ป๊าด สะอ่อน เบิ่งแน่งามคัก พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยผักกูด งามคัก เบิ่ง เฮาก็สิลิเอาแต่ซุ่มยาวๆทางนอกซะก่อนพี่น้อง เบิ่ง มีตั้งแต่ก่อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่ง ผักเพิ่นก็หนาวน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ใส่ละวังหัน เห็นพ่อหมู่ลู่อยู่นี่เอา พี่น้องเข้าไปหาก่อที่เพิ่นใหญ่จักหน่อย เบิ่ง เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง เพิ่นหนาวน้ำแข็ง <laughs> เพิ่นเย็นคักหลายบ่แม่นหนาวน้ำแข็งพี่น้องเพิ่นเย็นคัก เพิ่นสะบั้นเพิ่นสะบั้นความหนาวล่ะพี่น้องเห็นบ่ ว่ามันเก็บผักอัน ในดงแช่แข็งแล้วบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่เห็นบ่ เพิ่นยังเป็นคะนิ่งน้ำแข็งอยู่นี่ มื้อนี้หนาวพี่น้อง ทางนครพนม 38 องศา ทางออสเตรียเหลืออยู่ 8 องศาพี่น้องเอ้ย <laughs> ต่างกันคัก ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง สองกอพุ้นมา กอใหญ่คักแท้ เบิ่งแหน่ อยู่ข้างต้นไม้นี่พี่น้อง สามกอพี่น้อง ป๊าด ยอดผักกูดพี่น้อง โพดพออีหลีเด้ แต่แม่นพันธุ์ยักษ์ใหญ่เด้อแถวหมู่นี่พี่น้องเอ้ย แต่แม่นคือผู้มาเก็บคัก ผู้มาเก็บก็อวบเด้พี่น้อง <laughs> เข้าขั้นอวบแล้วเด้ ผู้มาเก็บก็ได้ ถ้าว่าอ้วนมันสิบ่น่าฟัง ถ้าบอกว่าเข้าขั้นอวบคือน่าฟังแม่นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ยายพรก็ได้ <laughs> ถ้าอวบระยะสุดท้ายนี่ โอ้ย บ่เอาเด้อพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย งามคัก ป๊าด พุ้นน่ะกอหนึ่งพี่น้อง มึงดูพุ้น งามคักข้างต้นไม้ เบิ่ง กอเพิ่นใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้เพิ่นขึ้นโคนน่ะเด้พี่น้อง แต่ว่ากอเพิ่นยังใหญ่ๆอยู่นี่นะ ดงเพิ่นดงใหญ่แล้วบ่ใคร่มีคนเก็บจั่งซี้นะพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็กิน แต่เพิ่นกินบ่หลายเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นคนแถบ <laughs> แถวบ้านเฮาพี่น้อง <coughs> คนไทยแหน่ ฟิลิปปินส์แหน่ คนจีนแหน่ จั่งซี้เพิ่นสิกิน นี่ก็คือเป็นผักที่ดีเนาะพี่น้อง เป็นผักที่มีธาตุเหล็กหลายพี่น้อง และวิตามินซี นี่พี่น้องเอ้ย สรรพคุณเพิ่นดีมากๆเลย ฝรั่งผู้บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เด้สรรพคุณผักตัวนี้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเพิ่นก็ขึ้นเต็มแล้วหมู่นี่แหละนี่ เบิ่งดูนี่ อัน FC ทุกท่านที่ยังบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อ <laughs> ยายพรกะอันบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย ไหนสิไปเฮ็ดงานแหน่ ไหนสิมาเฮ็ดยูทูบแหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่มันยากคัก ในใจพออยากรับสมัครผู้ตอบคอมเมนต์พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เอา งามคักพี่น้อง พุ่นน่ะ แต่ละกอเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โพดพ่อเป็นตาสะอ่อนคัก หมู่บ้านนี่ก็ให้หมู่ฟิลิปปินส์พี่น้องเพิ่นสั่งปอเปี๊ยะนำยายพรเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้มาเก็บผักให้เพิ่นนำพี่น้อง เพิ่นสั่งปอเปี๊ยะไปกิน เพิ่นมาสั่งนำยายพรทุกปี เพิ่นว่าไปกินอยู่ร้านมันแพงว่าซั่น <laughs> ไปกินอยู่ร้านแพงพี่น้อง ถ้าสั่งนำยายพรผัดถูกแน่ได้กินหลายแน่จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยมาสั่งนำยายพร โอ้ย สะอ่อนงามคักพุ้นพี่น้อง พุ้นน่ะ งามไปเบิดเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ เบิ่ง อ่อนอ่อน สวยงามไปหมดเลย พุ้นน่ะพี่น้อง มุมแต่ละมุมนี่ งามคัก เพิ่นกำลังขึ้น มาเอาอันใหญ่ๆ พี่น้อง ยายพรเห็นของใหญ่ของงามบ่ได้เด้พี่น้อง ลูใส่โลด <laughs> โดยเฉพาะผักนี่แหละ ถ้าผักยอดใหญ่อวบแซ่บคักติพี่น้องเอ้ย บัดหาคนอวบขายก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดหาผักกอใหญ่อ้วนนี่ โอ้ย แต่แม่นอันถืกใจผู้ซื้อคัก พุ้นน่ะพี่น้อง อยู่ข้างทางพุ้นมีแต่อันใหญ่ๆ เฮาไปมุมพุ้น พี่น้อง จักหนาวบ่หนาวเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ เพิ่นยังเป็นแม่คะนิ่งอยู่นี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ผักกูดปีนี้ซะมาหนาวแท้ อัน เบิ่งแหน่ กรอบเลยบาดทีนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย งาม หักดังเปาะๆ เลยพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งหนาวหนาวพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย พุ้น ไปพี่น้อง ยายพรพาไปมุมพุ้น เบิ่งมามุมนี้งามงามพี่น้อง เบิ่งดูนี่ พุ้นน่ะ สามสี่กอนี่พี่น้อง งามคักนี่ เห็นบ่ ป๊าด มุมนี้งามงามพี่น้อง พุ้นน่ะ เก็บมุมนี้ก็สิพอแล้ว กลับบ้านแล้วเด้นี่ <laughs> เบิ่งแหน่ งามคักพี่น้องเอ้ย เอา ใส่ละกอหนึ่งมันหันพี่น้อง งามคักพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย โพดพ่อ โพดพ่ออลังการเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พุ้นน่ะ พี่น้อง มาเบิ่งซอยยายพรพุ้นน่ะ หมู่ลู่มีลี่อยู่พี่น้องเอ้ย พองเห็ดบาดนี้นี่ จักแม่นเห็ดอีหยังแน่ เอา เบิ่งยอดนี่เพิ่นสะบั้นน้ำแข็งสิบ่เอานะพี่น้อง หาเอาแต่งามๆ <laughs> อันใดเพิ่นสะบั้นน้ำแข็งก็จ่งเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นกั้นน้ำแข็ง เพิ่นหนาว จักมันเว้าถืกบ่บุล่ะ <laughs> เบิ่งแหน่ โพดพ่อความงามพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะเห็ดพี่น้อง จักมันเห็ดอีหยังบุ ป๊าด สะออนพี่น้อง มึงดูงามคักบ่ เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ ไม่มีคำบรรยายเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ โพดพ่อผักกูด อันยองแฮงก็สิบ่ได้ ย้านเหยียบเหง้าเพิ่นพี่น้อง โอ้ย สะออนงามคัก โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ผักกำลังงาม อันความหนาวก็มา พี่น้องเอ้ย เบิ่ง งามคักพี่น้อง พุ้นน่ะ กำลังมูลูมีลี่ พุ้นน่ะ ไปข้างถุงยายพรกำลังงามพี่น้อง ใกล้สิ 9 โมงแล้วพี่น้อง 10 โมงยายพรก็จะเข้าทำงานละเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอา แดดแจ่มๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นใหญ่เบิดละซุมหมู่นั่น เบิ่งแหน่ โอ้ เพิ่นหนาวเย็นแล้วคักพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่ง อัน ก่อหนาวก็หนาวพี่น้อง <laughs> ก่อใดต้นใหญ่หนาเพิ่นก็ทนน้ำแข็งแหน่ ทนความเย็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นทนน้ำแข็ง ทนความเย็นได้แหน่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อัน พุ้นน่ะ ป๊าด สะออนความงามของเพิ่นพี่น้องเอ้ย โพดพ่อหาย พุ้นน่ะพี่น้อง ยายพรย่างกายเงานี่พี่น้อง มางามคักแท้นี่ เบิ่งแหน่ เก็บอยู่มุมเก่า พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อนี่ พุ้นน่ะ อยู่ข้างเงาไม้ อ่ะ โพดพ้อความงามของผักกูด พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เพิ่นกำลังงามๆ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เพิ่นหนาว เพิ่นหนาวมื้อนี้ เพิ่นกำลังสิขึ้น ความหนาวก็มาเยือนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย เบิ่ง โอ้ย เพิ่นเย็นคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บผักแช่น้ำแข็งบ่ ความเย็นพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย บัดนี้ <coughs> มื้ออื่นมื้อฮื้อฝนสิตกอีกได้บาดทีนี่ อากาศปีนี้แหม <coughs> เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย งามไม่มีที่ติเลยพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยผักยายพร <laughs> พี่ละพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยมุมนี้ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อย มาเบิ่งซอยกันพี่น้องมุมนี้เบิ่งดูเบิ่งดู ป๊าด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 ติโถ ป๊าดติโถติโถ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่พี่น้อง พู้นน่ะ FC ผู้บางคนเพิ่นว่ายายพร อันใดก่อใหญ่ๆนับแหน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ เพิ่นสิให้ยายพรนับหาเลขว่าติ <laughs> พี่น้องเอ้ย ยายพรก็อยากรู้คือกันนั่นล่ะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ ก็งามคักโพดผักก็ได้ เอา เก็บไปฝากพี่น้องทั้งอินสปุก เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยงามคัก พู้นน่ะ กำลังโมลูพี่น้องเอ้ยโพดพ่อคักบ่ แต่ละก่อ เบิ่ง กำลังงามๆเลย อัน ว่าแม่นดอกไม้พี่น้องพู้นน่ะ เบิ่ง โอ้ยก่อเพิ่นก็ แออัดพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะก่อนเด้อค่ะเด้อ ยายพรจัดการไปเบิ่งหม่องงามๆก่อน หม่องใดแออัดก็ปล่อยเพิ่น เฮามาหาเอาก่อที่มันเก็บง่ายๆนี่ เบิ่งแหน่ งามคักพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย โพดพ่อเด้อพี่น้อง เบิ่งมื้อนั้นยายพรมาเก็บนี่พี่น้อง มื้อยายพรอันฝนตกห่ำน่ะแหม เบิ่ง งามคักพี่น้อง โพดพ่อพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย สองกอบักใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ความสวยงาม ความสวยงามผักกูด เบิ่งพี่น้องเอ้ย ความสวยงามของผักกูด งามคักบ่พี่น้อง เบิ่ง ยายพรก็จะเต็มถุงแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหว เก็บเต็มถุงก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปฝากพี่น้องทางอินสปรุกเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ มีแต่งามๆ พี่น้องเอ้ย ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ ป๊าด เก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ถุงข่อยก็จะเต็มแล้วพี่น้อง งามคักงามแน่ อลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย โพดพ่อ พุ้นน่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนสิจบคลิปพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ตั้งเรียงกันซ้ายไล่อยู่พี่น้อง โพดพ่องามคัก พุ้นน่ะ ยายพรกะขอบคุณ FC เด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่ พี่น้องกำลังขึ้น